สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยนะคะได้มีการจัดประชุมบรรณารักษ์ทั่วประเทศ เพื่อเตรียมที่จะจัดงานสัปดาห์ห้องสมุดครั้งที่ สี่สิบ อ่านเพื่อแม่ Read for Mom ณ โรงแรมปรินซ์พาเลสมหานาคกรุงเทพมหานครค่ะ เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทางสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงจัดงานสัปดาห์ห้องสมุดประจำปี ในหัวข้ออ่านเพื่อแม่ Read for Mom เนื่องจากพระองค์ท่านทรงเห็นความสำคัญของการอ่าน และทรงเป็นต้นแบบในการสร้างเสริมนิสัยรักการอ่าน งานสัปดาห์ห้องสมุดในครั้งนี้ก็เข้าสู่ปีที่ สี่สิบ แล้ว สำหรับชื่อหัวข้ออ่านเพื่อแม่ Read for Mom นั้น เพื่อเป็นการทำให้ประชาชนทั่วไป หันมาสนใจการอ่านหนังสือให้มากขึ้น โดยจะมีบรรณารักษ์เป็นตัวกระตุ้น ทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน นอกจากนี้นะคะก็ยังเปิดตัวรางวัลยอดนักอ่าน ที่จะเปิดรับสมัครประมาณเดือนสิงหาคมนี้ ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน สามารถไปสมัครได้ที่บรรณารักษ์ห้องสมุดทั่วประเทศ รางวัลยอดนักอ่านจะได้รับเกียรติบัตรจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรง พระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนาจึงสมบูรณ์ทั้งบทละครและกระบวยรำแล้วก็ถือเป็นแบบอย่างของบทนั้นทำในความดีว่า ในชาติต่อไปเราอาจจะได้ดีขึ้น
อันนี้เป็นการจัดงานสัปดาห์ห้องสมุดนะคะของกลุ่มบรรณารักษ์แล้วเราสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยเองก็ก็จัดทุกๆปี ปีนี้เป็นปีที่ สี่สิบ นะคะ หัวเรื่องในในปีนี้เราจะตั้งตั้งชื่อว่าอ่านเพื่อแม่ Read for Mom เพื่อกระตุ้นให้ให้ประชาชนคนไทยได้อ่าน โดยที่บรรณารักษ์ห้องสมุดต่างๆเนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นแล้วก็แล้วก็ทำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อเพื่อสร้างนิสัยแล้วก็แล้วก็เปิดตัว รางวัล อ่านยอดนักอ่านด้วยในในปีนี้เป็นปีแรกนะคะก็ก็เราคิดว่าเราจะเปิดรับสมัครตั้งแต่เดือนสิงหาถึงพฤศจิกานะคะแล้วก็ เชิญชวนให้กับผู้อ่านสมัครเข้ามา แล้วก็บรรณารักษ์ห้องสมุดแต่ละแห่งเนี่ยก็จะเป็นคนที่เซ็นรับรองว่าคนนี้อ่านคนนี้อ่านยังไงบ้าง แล้วก็ส่งส่งข้อมูลต่างๆมาที่สมาคมเราจะมีการคัดเลือกรางวัลยอดนักอ่านขึ้นมา
สำหรับการประชุมในครั้งนี้ก็มีบรรณารักษ์จากทั่วประเทศเข้าร่วมการประชุมกว่า สี่ร้อย คน ทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชน รวมทั้งบรรณารักษ์จากห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีของกศน.ด้วย
ปัจจุบันนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยเองได้ร่วมมือกับทางพันธมิตรต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสพท กศน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกศนท่านเลขาธิการได้ให้ความสำคัญกับการอ่านอย่างยิ่งเลยนะคะได้ส่งบรรณารักษ์จากห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี นะคะเข้ามาร่วมอบรม เพื่อจะให้บรรณารักษ์มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การอ่านเพื่อแม่ แล้วก็การจัดนิทรรศการต่างๆเหล่านี้ เพื่อให้คุณครูให้บรรณารักษ์ต่างๆ ให้คุณครูต่างๆเหล่านี้ให้ไปทำกระจายกระจายไปสู่ไปสู่ชุมชนท้องถิ่นต่างๆ
ทางด้านนางสาวสุจิตสุวภาพเลขานุการสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับสำหรับบรรณารักษ์ยุคใหม่จะไม่ใช่บรรณารักษ์ที่นั่งอยู่เฉยๆกับที่ แต่จะต้องเป็นฝ่ายรุกเข้าไปหานักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชน
บ้านนะคะไปเรียนจากโรงพยาบาลนะคะให้เป็น หมอ
บทบาทของบรรณารักษ์ห้องสมุดนะคะ จากที่เรา passive คือคือนั่งคอยลูกค้า เราต้องปลุกปลุกตัวเองเป็นเชิงรุกเข้าไปหาลูกค้า ลูกค้าของเราก็คือนักเรียน นักศึกษาประชาชน กลุ่มแม่บ้านต่างๆเหล่านี้ กลุ่มเกษียณต่างๆ เพราะพูดถือว่าทุกกลุ่มเหล่านี้ คือประชาชนที่จะต้องส่งเสริมให้การอ่านให้เขา ฉะนั้นบรรณารักษ์เป็นตัวที่กระตุ้น แล้วก็เป็นตัวเป็นก็เป็นตัวเชื่อมระหว่างหนังสือกับผู้ใช้ ผู้ใช้ก็คือกลุ่มต่างๆหลากหลายเหล่านี้ค่ะ บทบาทของสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทย เราก็เพิ่งครบรอบ หกสิบ ปี สมาคมห้องสมุดเมื่อเมื่อปีที่ผ่านมา ปีนี้เป็นปีที่ หกสิบเอ็ด แล้วที่เราเติบโตมา เราพยายามที่จะสร้างบรรณารักษ์ ให้เป็นบรรณารักษ์มืออาชีพนะคะ เพื่อเพื่อเพื่อจะก้าวสู่สังคมประชาคมอาเซียนด้วย ฉะนั้นฉะนั้นเราก็มีจะมีหลักสูตรต่างๆ ที่จะอบรม พวกคุณครู พวกที่เป็นเจ้าหน้าที่ห้องสมุดให้มีความรู้ทางด้านบรรณารักษ์ เราจะมีหลักสูตรต่างๆ เช่น การจัดการองค์ความรู้ ห้องสมุดและวิชาชีพบรรณารักษ์ขึ้นมา เราจะมีหลักสูตรเรื่องของการซ่อมและการอนุรักษ์หนังสือ เราจะมีหลักสูตรเรื่องของการจัดการเทคโนโลยีห้องสมุดขึ้นมาต่างๆ เหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นหลักสูตรต่างๆที่สมาคมอบรมขึ้นมาเนี่ยเพื่อสร้างบรรณารักษ์ สร้างกลุ่มคนเจ้าหน้าที่ห้องสมุด คนให้บริการต่างๆ เหล่านี้ให้มีศักยภาพ และมีความพร้อมเป็นบรรณารักษ์มืออาชีพ แล้วก็จะได้ผลักดันสร้างห้องสมุดเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้นะคะ ไปสู่ชุมชนและสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป